Surah Al-Fajr.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر.
ขอสาบานด้วยยามรุ่งอรุณ และด้วยค่ำคืนทั้งสิบและด้วยสิ่งที่เป็นคู่และที่เป็นคี่และด้วยเวลากลางคืนเมื่อมันโคจรไป
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
ในสิ่งดังกล่าวนั้นเป็นการสาบานสำหรับผู้ที่มีปัญญาไม่ใช่หรือ
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
เจ้าไม่เห็นดอกหรือว่าพระเจ้าของเจ้ากระทำต่อพวกอาดอย่างไร
إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد.
พวกแห่งอิรอมที่มีเสาหินสูงตระหง่าน ซึ่งเยี่ยงนั้นมิได้ถูกสร้างตามหัวเมืองต่างๆ
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد.
และพวกสมูดผู้สกัดหินณหุบเขา และฟิรเอาน์เจ้าแห่งตรึงเสาเต็นท์ บรรดาผู้ละเมิดตามหัวเมืองต่างๆ
فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب.
แล้วก่อความเสียหายอย่างมากมายในหัวเมืองเหล่านั้น ดังนั้นพระเจ้าของเจ้าจึงกระหน่ำการลงโทษนานาชนิดบนพวกเขา
إن ربك لبالمرصاد.
แท้จริงพระเจ้าของเจ้านั้นทรงเฝ้าดูอย่างแน่นอน
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
ส่วนมนุษย์นั้นเมื่อพระเจ้าของเขาทรงทดสอบเขาโดยทรงให้เกียรติเขาและทรงโปรดปรานเขาเขาก็จะกล่าวว่าพระเจ้าของฉันทรงยกย่องฉัน
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
แต่ครั้นเมื่อพระองค์ทรงทดสอบเขา ทรงให้การครองชีพของเขาเป็นที่คับแคบแก่เขาเขาก็จะกล่าวว่าพระเจ้าของฉันทรงเหยียดหยามฉัน
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين.
ไม่ใช่เช่นนั้นดอกแต่ว่าพวกเจ้าไม่ได้ให้เกียรติแก่เด็กกำพร้าต่างหากและพวกเจ้าไม่ได้ส่งเสริมกันในการให้อาหารแก่คนยากจนขัดสน
وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
และพวกเจ้ากินมรดกกันอย่างหมดเกลี้ยงและพวกเจ้ารักสมบัติกันอย่างมากมาย
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا.
หาไม่ได้เมื่อแผ่นดินถูกทำให้สั่นสะเทือนเป็นผุยผง และพระเจ้าของเจ้าเสด็จมาพร้อมทั้งมลาอิกะฮ์ด้วยเป็นแถวแถว
وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
และวันนั้นนรกญะฮันนัมจะถูกนำมาให้ปรากฏในวันนั้นมนุษย์จะรำลึกขึ้นมาได้แต่การรำลึกนั้นจะมีผลแก่เขาได้อย่างไร
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
เขาจะกล่าวว่าโอ้ฉันน่าจะได้ทำความดีไว้ล่วงหน้าสำหรับชีวิตของฉัน
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
แล้วในวันนั้นไม่มีผู้ใดลงโทษเช่นการลงโทษของพระองค์
ولا يوثق وثاقه أحد.
และไม่มีผู้ใดผูกมัดเช่นการผูกมัดของพระองค์
يا أيتها النفس المطمئنة
โอ้ชีวิตที่สงบแน่นเอ๋ย
ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
จงกลับมายังพระเจ้าของเจ้าด้วยความยินดีและเป็นที่ปิติเถิดแล้วจงเข้ามาอยู่ในหมู่ปวงบ่าวของข้าเถิดและจงเข้ามาอยู่ในสวนสวรรค์ของข้าเถิด